โดข้ามไปเลยแต่งงานแล้วข้ามไปเลย
ยังไงนะทำรายงานแล้วไงนะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่กันสองคนนะครับ ลูกก็ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย
เออ
ก็ค่อนข้างที่จะเหงา <laughs> อยู่กันสองคนมีบ้าน มีบ้านบ้านหนึ่งหลังห้องหลายห้องเตรียมไว้ให้ลูก แต่ตอนนี้ก็ทั้งหลังก็เหลือกันสองคนนี่แหละครับ พร้อมกับปลาคาร์ฟอีกบ่อเล็ก ๆ บ่อหนึ่ง
หาเพิ่มหาเพิ่ม
<laughs>
เออ
บ่อก็บ่อก็บ่อก็ใหญ่นะ ผมตั้งใจจะเลี้ยงปลาสอดกับปลาหางนกยูงแต่คนนี้เขาเอาปลาคาร์ฟมาลง
อ่า
แล้วมันก็ออกลูกเอง
และกิจกรรมที่หนองบัวลำพูล่ะ
ที่หนองบัวลำพูก็เป็นบ้านเกิดผมนะ ก็ซื้อที่ไว้ห้าสิบหกไร่ก็
โอ้
ขุดเลี้ยงปลาครับ
ก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่า มันเป็นที่เทียบเทียบแล้วคล้ายๆประเทศไทยแล้วมั้งดินดีก็น้ำดี ดีทุกอย่างยกเว้นไม่มีคนทำ
อืม
ไม่มีคนทำอยู่กันอยู่เนี้ยก็ก็อยู่ชลบุรีเนาะแต่ที่โน่นเราก็หาคนไปดูแลก็ก็ยังไม่ได้ก็ก็ยังติดตรงนี้เหมือนกัน แต่ทุกคนที่ไปเห็นนะทุกคนชอบหมดเลย โอ้โห น้ำก็มีขุดบ่อลงไปก็น้ำเต็มบ่อ
อืม
ดินก็ดีอะไรก็ดีหมด ยกเว้นอย่างเดียวคือแต่ไม่มีคนทำ
อืม
ปัจจุบันเลี้ยงปลาบึกนะคะปลาบึก
ปลาบึกตัวใหญ่มาก แต่ก็เพิ่งเพิ่งจะรื้อบ่อไป
เออฟาร์มสเตย์
เดี๋ยวถ้าฟาร์มสเตย์เพื่อนๆมา
เมื่อปีที่แล้ว
อืม
ฟรีเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
อากาศดี เป็นจุดศูนย์กลางของที่เที่ยวหลาย ๆ ที่ก็คือจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ถ้าไปฝั่งหนองคายอุดรก็คือ โซนนั้นจะห่างในระยะประมาณประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบกิโลเมตรตรงและแล้วที่ที่ผมอยู่ก็อยู่ตรงกลาง
โอเคโอเคค่ะแล้ว get get
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อากาศดีอากาศดี
อากาศดีอากาศดี
มากๆ 12
ตามไม่ทันกันอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้สิบสององศา
องศาตอนนี้ค่ะ
ไม่รับมุกเลยว่ะ
อ่ะแล้วได้กลับไปมั่งไหมอะคะ
ปกติกลับทุกเดือนครับ
ขาโอเค
มีเดือนนี้ยังไม่ได้กลับ
โอ้ กลับทุกเดือน หนองบัวลำพู
เดือนพี่กาก็ไม่ได้กลับเพราะว่าแม่มา
อ๋อ
แม่มาเราก็เลยไม่ได้กลับ
ไปกางเต็นท์เอาเบ็ดไปตกปลาได้ไหม
ได้ครับ
ตกตกปลาบึกที่เขาเลี้ยงอะเหรอ
ก่อน ก่อนที่
อย่าให้
ตอนนี้เพิ่งเป็นอนุบาลที่
ปีปีปีก่อนหน้าเนี้ยที่ที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้สูบบ่อนะ
อย่าให้คนนี้ไปตกปลานะก็วิทย์เลยนะ ก็วิทย์เลยนะ
ปลาจระเม็ดอ่ะ ไม่มีใครตกได้เลยเบ็ดหัก
ตกไม่ได้เบ็ดหมดไม่มีใครตกได้เลย มันใหญ่มาก
เบ็ดขาดเบ็ดไอตัวเบ็ดนั่นหัก
ปลาจาระเม็ดเหรอ
ใช่จระเม็ดกิน
เบ็ดหักไม่มีไม่มี
ตัวใหญ่นะ
ไม่มีใครเอาขึ้นได้เลยใหญ่มาก
ใหญ่มากไม่มีใครต้องวิทน้ำออกหมด แล้วก็
อ๋อนี่ก็ก็ก็คือตกอยู่ก็คือตกจับ
ปลาบึกใหญ่มาก
มีปลาบึกด้วยเหรอ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเอาขึ้นญาติญาติเขาก็มาเอาขึ้นสูบขึ้นปีที่แล้ว
ปลาบึก
โอเคโอเคเรียกว่าแบบเลี้ยงไว้แบบ ไม่ไม่ไม่ได้อะไรกับมัน
จริง ๆเลี้ยงก็ไม่ได้อะไรกับมัน
ไม่ได้อะไรกับมันมัน
แล้วใครอยู่
มีแต่ให้
มันโต
โตขึ้นมามัน
อาหารไป
เอง
ก็ใหญ่ไปเรื่อย
เล่นไป ก็จะมี
ใครอยู่ที่บ้านนี้
ที่ก็จะมีคุณตาคนหนึ่งอายุมากแล้ว จะก็อยู่เฉพาะกลางวันมาดูแล กลางคืนก็จะมีญาติญาติที่ไม่รู้จักเข้ามามากันเอง ทั้งเบ็ดทั้งแห่ทั้งอันนั้นมากันเอง
ใกล้ ใกล้ ใกล้ถึงคิวตัวเองถึงขนาดปวดฉี่เลย เออ เหมือนกันเลย
หนีแล้วนะ ก็ประมาณนั้นครับ ชีวิตก็สงบ
แล้ว plan แล้ว plan ว่าจะไป
สงบสุข
เป็นฟาร์มสเตย์เมื่อไหร่ มีแผนไหม
อะไรนะครับพี่
มีแผนในใจไหมว่าจะไปทำฟาร์มสเตย์เมื่อไหร่
ทำเป็นฟาร์มสเตย์เมื่อไหร่
อยากนะอยากทำแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจทางเนี้ยครับ ไม่รู้จะ
ป้าไปไหน
แต่ถ้าลงทุนแล้วมันก็ยากนะใช่ไหมถ้าเราลงทุนลงทุน
มันมันจะนิ่งได้ไหมเมื่อไหร่ยังไงครับ มันก็ปล่อยยาก
ว่าถ้าถ้าไปอะรอลูกกลับมาค่ะ อ่า ก็คือให้ลูกมารับตรงนี้ต่อแล้วพวกเราก็สองตายายก็กลับ
ต้อง ต้องต้องลง ต้องทำวางแผนให้มันเดินเอง
ใช่ครับมัน
อย่างตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ลูกพี่สุรีจะเรียนจบอ่ะ
ตอนนี้ก็
ค่ะ
กลับมานี่คือตอนไหนปริญญาตรีหรือปริญญาโท
ก็ให้เขาพร้อม
แล้วแต่เขาอะเนาะ
เขาพร้อมก็อีก
ตอนแรกอยู่สิงคโปร์
ลูกชายอ่ะ ชอบอยู่ไทย แต่ลูกสาวอ่ะ
เออ
ขอไปเรื่อย
เออไม่ชอบอยู่ไทย
เขาไปสอบได้โรงเรียนรัฐบาล
ๆไม่ชอบ เขาก็รักเมืองไทยแหละแต่เขาเขาชอบที่จะไปเรียนเรื่อยๆ
ท่องเที่ยว
ไปเจออะไรใหม่
แต่อย่าคาดหวังนะว่าเรื่องธุรกิจหรือเรื่องที่เรื่องทางเรื่องบ้านลูกจะมาอยู่นะอย่าคาดหวังนะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ๆ ตรงนี้ผมไม่คาดหวังอยู่แล้ว
เพราะที่บ้านโอ้มีที่เตี่ยก็คาดหวังว่าลูกจะกลับไปก็ไม่มีใครกลับไปเลย
แต่แต่ด้วยความว่ามันมันเขาชอบ
เราเราผ่านมาเนาะเราเองดูบ้านเราเองเราก็ยังรู้เลยว่า เรามีความคิดอยากอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเรายังไม่ได้อยู่เลย
ใช่ใช่ใช่
เคยคุยกัน
ผมว่ามีความคิดว่า
สุดท้ายแล้วก็ไปซื้อที่
ฮะ
ยาวอีก
พี่ ผมมีความคิดว่า ลูกไปไหนเดี๋ยวเราจะตามไปด้วย
โอ้ยถามเขาก่อนถามเขาก่อนเขาจะเอาเราไปด้วยหรือเปล่า
ฮะ
ใช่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 โอ้พูดถูกเออพูด
เฮ้ ย
เขาอยู่นั่นน่ะดีแล้ว
ถูก
อย่างนั้นก็ไปเยี่ยมไง
ใช่ไหม
เขาจะเอาเราหรือเปล่า ยังไม่รวมว่าเขามีเขยมีสะใภ้เขยสะใภ้เขาจะเอาเราหรือเปล่า
แล้วก็คนนั้นเขาจะเอาเราไหม
ใช
เขาต้องเอา
่
วัฒนธรรมเขาเป็นยังไงก็
ใช
อ๋อไม่ไม่
่
ไม่รู้
ไม่ลูกสุรีโก่หกนี่เขียนเองนะว่าทำไมถึงอยากไปเรียนต่างประเทศ
ใช่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่หรือว่าใครส่งนะที่นั่งเขียนเอง
เออ
ผมไม่แอนตี้ผมไม่ชอบไปเรียนต่างประเทศผมไม่ชอบเลย
นี่ก็บอกแล้ว
ไม่ได้รู้สึกชอบเลย
ก็เลยให้เขาว่านั้นบอกเหตุผลแม่มาทำไมถึงอยากไป นั่งเขียน ข้อหนึ่ง
อืม
ข้อสอง
อืม
ไม่มีข้อไม่ดีที่เขาบอกนะก็คืออาจจะคิดถึงแม่มาก
เออ
แม่ยอมข้อนี้แหละ
ค่ะ
ของผมมีลูกสาวไปแลกเปลี่ยนอิตาลีมา ผมเชียร์เขาก็เขารักกันมากเลยกับโค้ชที่นู่น ผมเชียร์ว่าให้ที่นู่น หาทุนให้ดิจบม .6 แล้วไปเรียนต่อที่นู่นเลย ไม่ยอมไม่อยากไป
ถ้าคนได้ไปเรียนไม่อยากอยู่หรอกอยากกลับบ้าน
รักกันมากเลยนะ รักกันมากก็ยังทุกวันนี้ยังโทรหา
จบแล้วจบแล้ว
เรียนคริสต์มาสเราก็ส่งของไปให้เขาวัน.